สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมก็ช่องถนอมศักดิ์ Channel คือเก่าครับผม เมื่อนี้จะมาประชันฝีมือ <laughs> เมื่อนี้จะมาประชันฝีมือกับพวกเราครับ
มันเป็นยังไงไม่
เตรียมซ้อมมือไปรบยูเครนนะเด้อ
รู้เยอะ
นะครับ เดี๋ยว พ่นเราบอกว่าเราเป็นพ่นแม่นปืน เก่าได้นี่แล้ววะนะครับเราจะมีการซ้อมนะครับเด้อ ซ้อมกระสุนยิงไปเบิ่งประลองกันนะครับ
จะยิงได้ตรงก้อนเดียว
ถนอมศักดิ์ Channel สร้างสรรค์คลิปดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ไปชมหนังสติ๊กน้ำกันครับ อ่ะนั่นนะครับ ขวดเป๊ปซี่อยู่ข้างบ่อปอกบ่อนะครับเด้อ นัดที่สอง
โอ๊ย ทำไม
<laughs>
ฝีมือขันนี่อะ
เอ๊ะ นะ เด้อนะครับซ้อมซ้อมซ้อมเดี๋ยวจะไปซอยอยู่เขตลบเลยนะบัดนี้เด้อ
ที่ไม่ใช่ไม่
ซ้อมนั่นนะครับนั่นนะครับนะขวดเป๊ปซี่เป่า อยู่ข้างบ่อนั่นนะครับ ป้องกัน ป้องกัน ไม่มันกระเด็นกระดอนไปทางอื่น
โอ้ย
เบิ่งเด้อว่าผมจะยิงได้บ่เด้อ
ยังจะไปยิงนกทูกอะไร
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ย้อนงาม โอ้ย ถูกว่า
ไม่ถูก
ให้ต้นไปทางอะไรไม่ถูก
โอ้ สวัสดี มาชั่นกันครับพี่น้อง โอ้ย
อ้าว
เขียด นั่น
ถูกเลย
นั่น นั่นโดนโป๊ะอะไรพี่น้อง เอาไว้นะ เฮ้ย เอาพี่น้องนะ
คือถูกทองได้กระหล่อนแตกอะ ทองยุบด้ามอะ ประสาทตายอะ
โอ้แหว เราแม่นในงวดเนี่ย เราแม่น
จากมาจากนี่ไง
นะ
จะถูกทองได้กระหล่อน
ถือว่าได้ดีพี่น้องนะ ซ้อมครับ ซอยอยู่เขตลบ
อย่าไปเครียดเครียดอะไรอะ
ซ้อมพ่นแม่นปืนครับพี่น้อง
นะมันไปไม่ตรง
นะ
มันไปมันตามมันไปทุกคน
โป๊ะอะไรครับ
ฟ้าแดงเลย
ไม่ได้ไปซอยยูเครนรบนะครับเด้อซ้อมเป้ากัน นี่
ถูก
คนแม่นปืนเก่าได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยว ไปนะ
มีตัวออกมา
ยิงเข้าฝาเลยป่ะเนี่ย เข้ารูเลยนะ เอาเข้ารูปากเลยนะ
ไหนอ่ะ
เอาเข้ารูเลยเข้ารูปากเลย
ลูฟ้าไง
รูฝาเลยครับพี่น้อง เฮ้ย
ก็ผมถูกปากบอลนะ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับช่องถนอมศักดิ์ Channel นะฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม